สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับยายธรคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง มานั่งอยู่ข้างหลังเป็นอ้อย ก็ต้องเว้าเรื่องอ้อยค่ะพี่น้องเออหลังจากลงเรื่องเขาเรื่องยังไปไล่อ่ะมื้อนี้มาฟังเรื่องอ้อยเนี่ยเพิ่งจะจับจุดพ้อ ยายธรนี่อวยนักอวยนะว่าดีหลายอ้อยสุพรรณห้าศูนย์อันใดกับว่าสู่สุพรรณห้าศูนย์ปลูกมาแล้วลองมาแล้วเฮ็ดมาแล้วส่วนมากสิเว้ากับลูกค้าว่าจังสั่นนะคะพี่น้องแต่ว่า มื้อนี้มารู้แล้วค่ะพี่น้องรู้ไหมว่าข้อเสียของอ้อยสุพรรณห้าศูนย์มีหยังอืมตามหลายคนก็อาจสิบ่รู้แต่ว่ายายธรมาเฮ็ดคลิปเบิ่งหลายเที่ยแล้วพี่น้อง แต่ก็ดีลำตรงลำสวยทำได้ดีทำได้สวยสวยหมดเออได้หลายต่อบ่ได้ปลูกลำลีลำไรมันดีจริงๆนะแต่ว่าข้อเสียอันนึงค่ะพี่น้องซึ่งหลายคนถ้าคั้นน้ำแล้วก็สิรู้ดีเลยว่าไอ้อ้อยสุพรรณห้าศูนย์เนี่ยมันเอาใจยากเรื่องสีของน้ำอ้อย บางทีเอาไปคั้นแล้วเนี่ยถ้าเอาไม่นอนคืนอ่ะมันสิแหล่ได้ง่ายสังเกตบ้างบ่ว่าหน้าฝนเนี่ยหน้าฝนนี่ก็คือจะเอาใจยากมากเลยเรื่องอ้อยคั้นน้ำหลายคนก็โทรมาหายายธรมาเฮ็ดจังไดยายธรคั้นไปบ่แป๊บเดียวถืออากาศแป๊บเดียวนี่น้ำอ้อยแหล่ อืมแล้วก็เลยมานี่แหละแต่ว่าอันอื่นดีหมดเนาะทุกอย่างมันมันว่าจะดีทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละคือข้อเสียของอ้อยสุพรรณห้าศูนย์บางทีถ้ายิ่งอ้อยเก้าเดือนสิบเดือนนี่เนาะพี่น้องอ้อยเก้าเดือนสิบเดือนนี่มันยังบ่แก่เต็มที่ช่วงนี้แหละมันสิเอาใจยากโดยเฉพาะหน้าฝนแบบเนี้ยตอนนี้ยายธรกับทายท่านอยู่เดือนมิถุนายนเนาะคือมันเข้าฤดูฝนแล้วแหละอืมคนมาถามอะไรเป็นหยังคือน้ำแหล่สำหรับสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ยังสินะแต่ว่ายายธรน่ะ ถ้ามันเป็นเดือนแรกมันก็สิบ่มีปัญหาแต่ถ้าอ้อยเจ้าได้สิบเดือนสิบสองเดือนช่วงเดือนเนี่ยแม่นอยู่น้ำอ้อยมันจะนิ่งอยู่แต่ว่าถ้ามันยังบ่แก่ล่ะนี่คือข้อเสียของอ้อยสุพรรณห้าศูนย์อันอื่นคือดีหมดบ่ต้องปลูกลำดีลำไรแตกกอดีท่าโลกทนโลกดีแต่ว่าข้อเสียคือน้ำมันจะบ่นิ่งมันเอาใจยากเรื่องสีของน้ำแต่ว่าความหอมความหยังมันผ่านมันโอเคอยู่เด้พี่น้องอันนี้ข้อเสียของอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ที่ยายธรจับจุดใดคือมันเอาใจยากเรื่องสีเรื่องสีของน้ำอ้อยแม่นบ่ ถ้าอ้อยแหล่ สีแหล่ไปขายไสคนเหลียวเบิ่งเขาก็ย่างกายเลยได้แม่นบ่ล่ะเออแต่ถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นอันนี้ยังบ่บ่แน่ชัดว่ามันจะเปลี่ยนสีบ่จริงๆแล้วก็คู่คีอยู่แต่สุพรรณห้าศูนย์อันอื่นเด้อยายธรมาถ้าปลูกแล้วมันบ่แตกกอ ปลูกได้กอเดียวแล้วก็ต่อที่สองบ่ได้ก็คือบ่อยากบ่งมเฮ็ดแล้วนะพันธุ์อื่นน่ะนะแต่ว่าพันธุ์นี้งมเฮ็ดงมเฮ็ดเพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดลำไรแต่ว่ามันก็มีข้อเสียคือนี่แหละค่ะเรื่องของสีน้ำอ้อยมันบ่นิ่งนี่เองค่ะพี่น้องแต่ว่าตามถ้าสีดูของสายน้ำผึ้งปากใต้ซึ่งปากใต้มันฝนตกหลายแม่นบ่ล่ะ คนปากใต้ชอบกินสายน้ำผึ้งปัก กินสายน้ำผึ้งล่ำสีม่วงๆแต่ว่าน้ำสีงามๆแต่ว่าความหอมความหยังมันบ่ได้แต่มันหวานดีเด้ เออยายธรคิดว่าไอ้อันนี้ยังบ่ทันได้ศึกษาแบบเต็มที่เพราะว่ายายธรก็หัน move on มาเรื่องการขายพันธุ์อ้อยซะส่วนหลายบ่ได้เป็นเน้นขายน้ำอ้อยนะแต่ว่าตัวเนี้ยก็เป็นแต่สนใจอยู่สายน้ำผึ้งปากใต้เพราะว่าคนปากใต้เขามีฤดูฝนเยอะแล้วเขาก็นิยมกินน้ำอ้อยส่วนมากเขาจะขายสายน้ำผึ้งปากใต้ ตัวนี้ยายธรคิดว่าถ้าเฮาปลูกแล้วมาผสมหรือว่ามีกันเนี่ยสิมันคือสิโอเคอยู่ อันนี้คือข้อเสียเด้อค่ะของสุพรรณอันอื่นดีหมดเรื่องสีน้ำนี่เอาใจยากจักหน่อยถ้าเป็นหน้าฝนนี่ต้องตัด ต้องตัดแล้วก็มาสั้นไว้จักสองคืนค่อยมาคั่นสีค่อยนิ่งสีค่อยได้สีค่อยงามถ้าฝนตกมื้อนี้ปุ๊บมื้ออื่นตัดไปคั่นปุ๊บแน่นอนพี่น้องยามฝนนี่แหละแหละเอาใจยากเออถ้ามื้อใดพ่อค้าแม่ค้าขายน้ำอ้อยเนาะ ถ้าไปขายน้ำอ้อยสีสวยก็ยิ้มอยู่ในใจแหละจังได้ก็ได้ขายแต่ถ้าว่าขาคั่นออกมาละสีน้ำอ้อยแหล่เด่นมือนั่นโอ้ใจบ่ดีแล้วได้ขายบ่เนาะโหลดนี่ค่ะนี่นี่นี่คืออารมณ์ของพ่อค้าขายน้ำอ้อยเนาะยายธรก็เลยมาจับจุดทุกคนที่เป็นพ่อค้ามือใหม่หรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าน้ำอ้อยมือเก่าจังสิ ทักมาดูค่ะพิมพ์คอมเมนต์มาดูว่าแมนคือยายธรว่าบ่ค่ะนี่คือจับจุดที่เห็นว่า อ้อยสุพรรณห้าศูนย์มันเสียตรงที่มันเอาใจ ให้น้ำอ้อยนิ่งนี่ยากยากอยู่ถ้าอ้อยอายุที่แบบว่าสิบเดือนลงมาถ้าปีหนึ่งขึ้นไปลังเทือก็ยัง ลอยมีการแลอยู่เด้ยังมีลอยอยู่เด้ไม่นิ่งอืมแต่ว่าขัน สายพันธุ์อื่นนี่ยังโบแน่ชัดว่าจะนิ่งไหมให้พี่น้องลองเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์มาว่าพี่น้องเห็นจุดเสียของอ้อยสุพรรณห้าศูนย์คือยายธรบ่ดีอย่างเสียอย่างทุกอันละพี่น้องว่ามันดีดอกแม่นพันธุ์อื่นที่แบบว่าน้ำสวยอีหยังดีเบิดความหอมมันก็บ่สู้สุพรรณห้าศูนย์แล้วมันก็สิบ่ได้หลายๆต่อคือนี่แม่นบ่สิได้อย่างเสียอย่างบ่มีอีหยังแบบว่าดีหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่น้องเนาะเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังเห็นข้อเสียของอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ค่ะ เนี่ยท่านก็มามองเห็นข้อเสียเนาะค่ะเนาะถึงว่าลำจะสวยจะตรงปลูกง่ายได้หลายต่อแต่ก็มีข้อเสียตรงน้ำเขาบ่นิ่งในหน้าฝนนี่แหละค่ะพี่น้องเนาะสังเกตซ่อมเบิงเนาะขอบคุณทุกคนค่ะพี่น้องที่ติดตามให้ยายธรแล้วก็เบิงยายธรขอบคุณหลายๆค่ะ